โควิด -19 สามารถติดต่อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะติดโรคได้เท่ากัน ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็เป็นราชบัณฑิต การเดินสวนกันไปมาเนี่ยนะครับ ไม่ติดโรค เพราะว่าจริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยมันติดทางฝอยละออง ถ้าไม่ได้มีการไอจามออกมา โอกาสที่จะติดเนี่ยน้อยมากครับ โดยทั่วไปการพูดคุยกัน ถ้าอยู่ในรัศมี 1 เมตร แล้วคนพูดนั้นพูดเสียงดัง โอกาสที่ฝอยละอองจะมาถึงมีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงกำหนดระยะห่างไว้ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ เราอยากให้มีระยะห่างอย่างน้อย 6 ฟุต หรือ 2 เมตร ในช่วงที่มีการระบาดของโรคครับ เราจะเห็นได้อันนึงว่าในขณะนี้ประเทศจีน แม้กระทั่งการยืนเข้าคิว เขายังมีการกำหนดระยะห่าง เพื่อลดการแพร่กระจายของโรคครับ การจับต้องสิ่งของโดยทั่วไปสิ่งของที่ส่งมาจะไม่ติดโรค อย่างไรก็ตามนะ ถ้ามีความเป็นไปได้ ขอให้ทุกคนหมั่นล้างมือก่อนที่จะจับต้องใบหน้า ไม่ว่าจะสัมผัสที่ตา จมูกหรือปาก โดยปกติแล้วเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ เราจะใส่ไว้ในการให้กับคนป่วยเนี่ยป้องกันการแพร่กระจายของโรค ในกรณีที่คนปกติ ถ้าไปในที่ชุมชนหรือมีคนหมู่มาก อย่างรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์หรือไปงานที่มีคนเยอะๆ การใส่หน้ากากอนามัยป้องกันก็มีเหตุผล ในปัจจุบันนี้นะครับ เรารู้ว่าโรคนี้ระบาดมากในประเทศจีน ก็ได้มีการศึกษาวิจัย โดยเฉพาะการใช้ยาในการรักษา ขณะนี้เริ่มมีข้อมูลออกมาแล้วว่าจะมียาที่ใช้ต้านไวรัส หรือลดการติดเชื้อของไวรัสได้ครับส่วนเรื่องของวัคซีนที่ใช้ในการป้องกัน เมื่อเกิดโรคระบาด นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาวัคซีน แต่การพัฒนาวัคซีนอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าการที่จะหายามารักษา เพราะฉะนั้นขอให้อดใจรอไว้นิดนึงครับ โควิด -19 สามารถติดต่อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะติดโรคได้เท่ากันในทุกอายุ เพราะว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ คนเราทุกคนจะยังไม่มีภูมิต้านทานต่อโรคนี้ จึงมีโอกาสติดได้เท่ากัน ไม่ว่าจะร่างกายแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่ การติดโรคมีโอกาสติดได้เท่ากัน แต่ความรุนแรงของโรคอาจจะแตกต่างกัน คนที่มีร่างกายแข็งแรงดี หรือในอายุน้อย ความรุนแรงของโรคเนี่ยก็จะน้อยกว่าผู้ที่มีอายุมากหรือมีโรคประจำตัวร่วมด้วยครับ จากข้อมูลในการศึกษาในปัจจุบันนี้ที่มีมาแล้วเป็นจำนวนมากโรคโควิด -19 มีระยะฟักตัวของโรคตั้งแต่ 1 วันจนถึง 14 วัน โดยมาตรฐานทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะให้ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเก็บตัวอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลา 14 วันครับ ในขณะนี้เริ่มมีข้อมูลออกมาเนี่ยนะครับว่าผู้ป่วยในระยะฟักตัวระยะท้ายๆอาจจะติดโรคไปยังผู้อื่นได้ แต่ยังไงก็ตามถ้าผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ โอกาสที่จะไอจามหรือมีฝอยละอองออกมาเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยกว่าผู้ที่มีอาการครับ ดังนั้นถ้าคนที่ไม่มีไอหรือจาม โอกาสที่จะแพร่กระจายของโรคไปสู่ผู้อื่นก็น้อยนะครับ อย่างไรก็ตามในกลุ่มเสี่ยงที่มาจากแหล่งระบาดของโรค เราก็อยากจะให้เก็บตัวไว้อยู่ที่บ้าน ปฏิบัติตัวเนี่ยอย่างเคร่งครัดในการใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคในกรณีที่เป็นโรคและควรกำหนดระยะห่างของบุคคลระยะห่างกับคนในบ้านไม่ไปคลุกคลีหรือไม่ไปสัมผัสหลีกเลี่ยงการใช้ของร่วมกันครับ โอกาสโรคนี้จะเป็นซ้ำอีกเนี่ยนะครับในทางปัจจุบันข้อมูลที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่งมีการติดตามได้ประมาณ 2-3 เดือน แต่โดยหลักการทางไวรัสวิทยาแล้วในโคโรนาไวรัสการเป็นแล้วควรจะมีภูมิต้านทานที่ใช้ในการป้องกันไม่ให้โรคนี้กลับมาเป็นใหม่ได้ ต้องมีการศึกษาในระยะต่อไปว่าตัวไวรัสจะมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมผมขอยกตัวอย่างไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยตัวไวรัสเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม เราจึงเห็นว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะเป็นแล้วเป็นอีกได้ เนื่องจากสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกปีครับ แต่สำหรับโควิด -19 ขณะนี้เนี่ยนะครับเรายังไม่เห็นพฤติกรรมของไวรัสนี้เป็นแบบไข้หวัดใหญ่ครับ สัตว์เลี้ยงนะครับที่เราเลี้ยงกันอยู่เนี่ยนะครับในปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่าสัตว์เลี้ยงติดโรคโควิด -19 หรือเป็นพาหะโรคหรือเป็นตัวแพร่กระจายโรคถึงแม้ว่าจะมีรายงานพบเชื้อในสุนัขที่ฮ่องกงแต่ก็เป็นการพบตัวเดียวการพบนั้นปริมาณไวรัสค่อนข้างต่ำแล้วก็ยังต้องหาหลักฐานต่อไปว่าสุนัขตัวนั้นติดเชื้อหรือเป็นการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสเข้าสู่สุนัข อากาศที่ร้อนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไวรัสเนี่ยจะทนความร้อนได้ไม่ดี หรือพูดง่ายๆก็คือว่าจะตายง่ายโดยสภาวะอากาศร้อนมากกว่าอากาศที่เป็นชื้นหรือเย็นก็เป็นที่โชคดีของเราอันหนึ่งเพราะว่าโรคติดต่อทางเดินหายใจในบ้านเราจะพบน้อยในฤดูร้อนแล้วก็จะไปเริ่มพบมากในฤดูฝนตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป มีสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยออกมาค่อนข้างมาก ในการอ่านสื่อทุกวันทุกวันมันจะเหมือนกับเราอยู่ในสถานการณ์ของโรคระบาดที่น่ากลัว แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความวิตกกังวล นอนไม่หลับมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ในกรณีพวกนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีความกระทบทางจิตใจ เพราะฉะนั้นการเสพสื่อทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องมีสติแล้วก็จะต้องแยกให้ได้ว่าสิ่งไหนเนี่ยนะครับเป็นความรู้ สิ่งไหนเนี่ยเป็นความเห็น เราอยากให้รู้ว่าความรู้นั้นอันนั้นเนี่ยเพื่อเอามาใช้ในทางปฏิบัติในชีวิตประจำวันในขณะนี้ครับ